เอ่อพ่อแอดครับ เอ่อหน่อไม้กิมซุงเฮานี่ที่เฮาเฮาขายมานี่ ปีที่ผ่านมารายได้เฮาได้หลายปานใดครับพ่อแอด
โอ้ยายขายทุกมือได้ละได้ เบิดตั้งแต่มันเริ่มออกมานี่เดือนห้านี่
ครับ
มันออกนอกฤดูนี่
ครับ
จนฮอดเดือนหกเดือนเจ็ด
ครับ
ฮอดหน้าฝนนี่แล้วตกหมื่นสี่หมื่นห้าคนได้ยาย
โอ้คือเป็นเป็นงวดของหน่อไม้เลย เป็นหน้าหน่อไม้
แม่น แม่น
คือครั้งหนึ่ง สวัสดีครับพ่อแอดครับ
ครับสวัสดีครับลูกทัดมหาพอ
ครับผมอ่าพ่อแอดแนะนำตัวหน่อยครับผม
พ่อแอด เขาเอิ้นว่าพ่อแอดลูกหลานเอิ้นสีจริงสีจริงกับไพฑูรย์มาดาหลักไอไอ หกสิบสี่
หกสิบสี่ปีแล้ว
แมน
เอ่อสถานที่อยู่หม่องนี้คืออยู่ไสครับ
บ้านแวง ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมเอ่ออันนี้คือเป็น สวนหน่อไม้ของพ่อแอดเนาะ
แมนพอ ของพ่อพ่อเริ่มปลูกตั้งแต่ สี่ศูนย์
ปีสี่ศูนย์
แมน
อ่าประมาณแต่ยักปีเหรอ
สี่ศูนย์
ยี่สิบปี
เริ่ม แมนเริ่มขุดดินสี่ศูนย์
โอ้
พื้นที่มองนี่แต่กี้มันมันหลายที่มันหลายแนวเด้ตั้งแต่ยี่สิบไอ้สี่ศูนย์มานี่ลูกเธอเสียไหนมายืนอยู่จุดนี้อันหน่อไม้รุ่นนี้
ครับ
ที่แรกปลูกต้นยูคาดิยูคา
ครับ
พันพันต้น
ครับ
เที่ยวสองปลูกกล้วย เจ็ดร้อย
ครับ
เที่ยวสามปลูกม่อนให้ย่ายไม่ใหญ่เห็นไหม
ครับ
เที่ยวสี่ยังมาอยู่อยู่อยู่ตัวนี้
จัง จังไหนมาปลูก
แมน
ไผ่
แมนหมูนั่นมันบุคือขุดออกมันเถอะ
ครับ
จูดออกขุดออกจังมาปลูกไผ่ตัวนี้จังอยู่ได้
ครับ เอ่อไผ่นี่เป็นพันธุ์หยังครับพ่อ
เขาเอิ้นละสองแนวสามแนวหมาจู
ครับ
ตรงลืมแรง กิมซุง
คือ
ตรง
หลักๆนี่เขาเอิ้นกิมซุ่ง
แมน
ต้องใหม่กิมซุ่ง
หน่อไม้กิมซุงตรงลืมแรง
อืม
เขาเอิ้นไปอย่างสี่แหละเขาเอิ้นตามเขาเลย
ครับ ครับ โอ้แสดงว่าพื้นที่หมู่นี้คือบุกเบิกปลูกพืชหมุนเวียนมาสามชนิดแล้วแต่นี่เป็นชนิดที่สี่
แมน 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 แมนต้นอยู่ได้แล้วนี่
ครับ
พอเอาเอาต้นนี้เป็นหลักเลยบาทนี่เอาอายุได้เลย
ครับอยู่นี่มีจักก่อครับอยู่นี่จัก
เริ่มแรกพ่อให้ปลูก เจ็ดสิบเงา
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหลุม
ครับ
ว่ามันที พ่อก็เลย ตัดถิ่มน้ำวันทอบานี่มันเกิดหลายมันทีหลาย
ครับ
มันปลูกปลูกไก่กันโพด
อืม
พ่อก็เลย เอาออกครับมันห่างมันจังมันจังนอยใหญ่
ครับ ก็ทั้งเบิดก็คือเจ็ดสิบอยู่บ่ครับ
เดี๋ยวนี้มันเหลือสามสิบ
เหลือสามสิบ
แมน
อ๋อเพราะว่าแยกออก
แยกออกครับมันห่าง
ครับ
พ่อก็เลยว่าโอ้ยมันทีโพดมันนอบ่ใหญ่
ครับ
มันขันมันทีแล้วมันมันก็มุ่งนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าดีเด้นี่มันมุ่งกันมันได้ใบมันหลายมันเถอะ
ก็คือยี่สิบปีก็จนได้ลำใหญ่เนาะ
ทั้งลำใหญ่ทั้ง มันก็กวงไว้น้ำมันเถอะ
ครับ
ตัดออกมันหลายเกิน
อืม
ให้มันเหลือสามสิบต้นวันเถอะมันหนึ่งไร่วันเถอะนี่พอให้ปลูกแค่หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
ครับ
อ่าระยะห่างเฮาได้คำนวณบ่หรือว่าเฮากะเอา
แต่ที่แรกบ่ได้คำนวณลูก
ครับ
เอาแต่ที่แรกไม่ กวางซีเงี้ยวซี
ครับ
มันก็ยังทีอยู่
ครับ
บานพอได้ตัดออกให้มันห่างกันมันเป็นหกพุ่นละ
อืม
เงี้ยวหกกวางหก
ยาวหกเมตรกว้างหกเมตร
แมน
ครับ
มันก็เลยเป็นขึ้นสูงกับนอใหญ่ได้บานนี่
ครับ
ก็เพราะว่ามันดีให้หาห่างไว้ดีที่สุด
ครับผม
คันทีไรกันมันนอหน่อย
อืมก็คือเฮาอาศัยว่ามันแตกกอขึ้นใหญ่ๆเนาะ
แมนแมนลูก
แล้วประโยชน์ของหน่อไม้นี่
โอ้
มันมี
สารพัดเลย
อิหยังแหน่ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
ขันผู้ขยันเนาะ เผาทาน เผาทานทรงมึงงอกกับขุดใดได้พอมันหนา
ครับ
เงามันตันดีมันเถอะ
คือมันตันมันสิบ่บ่มีรูใจกลาง
มันมันบ่โป่งมันบ่โป่งใหญ่แหมหมูบ่บังใหญ่คือบาพนนมไผ่บ้านเฮาบ่
อืม
ประโยชน์ของมันใบมันบานนี่มันสิ หล่นลงมาพอใหญ่นี่สิกวดเฮ็ดปุ๋ยหมักเลย
ให้เป็นปุ๋ยหมักเลย
แม่นเป็นทองคำเลย
อืมบ่ซั้นก็กวาดเขาเอาเป็นปุ๋ยในเหงาเลย
ในเงาก็ได้แต่พอพอใหญ่บ่มักในเงา
ครับ
มันขึ้นโค่นไว้
เงินคน
เออพ่อใหญ่เอาออกไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก แต่ยายเรามากวดมาทำความสะอาดแล้วมีแต่กวดพ่อกับใหญ่พ่อใหญ่ก็ว่าใส่ยก็กวดเข้าไปเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก
อืม ครับ ครับ
ปุ๋ยหมักมันสิดีแนวนึงเขาก็ เป็นปุ๋ยหมักแล้วเขาได้หมักแล้วเขาก็เอามาใส่เงามันบาดมันก็เลยนอใหญ่
ครับ
คันเขากวดใส่จังซี่มันก็ดีอยู่แต่มันบ่ได้มันบ่บ่ถูกสูตรพ่อใหญ่
ครับลำมันนี่คือลำใหญ่ก็คือเอาไปเฮ็ดได้หลายแนวแม่นบ่พ่อ
โอ้ยเฮ็ดเถียงหน้าพุ่น
เฮ็ดโต๊ะเก้าอี้ เถียงนาก็ได้
เถียงหน้า
เฮ็ดสะพานย่างข้าม
แม่นสะพานขามทงโคกน้องหน้าแม่ใหญ่
โอ
เฒ่าย่ายบ่ได้ใส่แนวอื่นเอาใส่แต่ไม้ไผ่เจ้าของนี่แหละ
้ ใส่แต่ไม้ไผ่บ่ได้ซื้อเลย
บ่
อ่าถ้าสมมุติว่ามีคนมาถามซื้อนี่ลำหนึ่งนี่ขายหลายปานใด
ห่วย
ไผ่กิมซุงเฮา
ไผ่หมู่นี่มัน ส่วนมากบ่ทันมีผู้มาถามซื้อเด้อนี่
ครับ
แต่ว่าพอของเฮ็ดประโยชน์คนมึงก็คือเฮ็ดสะพานนั่นล่ะ
ครับ
คันน้องไม้ไผ่บ้านเฮาเขาซื้อกันสาม สามสิบห้าบาท
ครับ
คันมันมาซื้อหมู่นี่พ่อก็บ่ขายแพงแล้วเขามันหลายเนาะ
ครับอยู่นี่
ไผได้
พ่อขายหลายพ่อขายจักบาทหน่อไม้อยู่นี่ขายเป็นกิโลหรือว่าขายเป็นแล้วแต่ขนาด
มันหัวปียังสิย้ายว่าโลละห้าสิบ
โลละห้าสิบ
แม่นมันออกนอกฤดู
คือ สั่งกิโลขายเลย
แม่น
อืม
ซ้ำเสียเงินนี่ว่าแต่ประกาศขึ้นเขาแตกบึ้มโลด
ครับขันมารับอยู่สวนก็
เอออีกราคาหนึ่ง
ก็ราคาราคาพิเศษ
พอให้ตัดเอาเลยเพราะว่าพอนั่งนั่งสั่งเอาเป็นมันเป็นเซเว่นของพ่อใหญ่
ครับเจ้ามักเท่าใดตัดเลย
มักเอาเลยมักน้อยมักใหญ่จะเลือกเอาเลย
ครับ
พอกับมาสั่งเอาโลเลยหาหาสามสิบ
ครับ
เออสามสิบคันคันมาเอาเองคันให้พอไปส่งห้าสิบ
อืม
พอตั้งราคาไว้อย่างสั้น
ครับ
เป็นเซเว่นของพ่อใหญ่นั่งเอาแต่เงินอย่างเดียวแหละ
ครับ
พ่อใหญ่สบาย
เราเรานอกจากที่ หาเขามารับซื้อนี่การตลาดของเฮานี่เฮาไปขายอยู่ไสเนี่ยครับอยู่ในหมู่บ้านบ่หรือในตลาดอำเภอสุวรรณภูมิ
บ่ไปเลยตลาดอำเภอแต่
ครับ
น้ำบ้านก็บ่พอขาย
โอ้น้ำบ้านก็บ่พอขาย
แม่น
โอ้
ยายเราขยันเด้ยายคันมันบ่ได้ไปตลาดบ่ได้เอาไปขายน้ำหมู่บ้าน
ครับ
ให้มันขึ้นมาให้สูงๆโลดแล้วว่าให้มันใหญ่หลายๆเราเฮ็ดหน่อไม้สม
อืม โอ้น้ำไม้ส้ม
เออหน่อไม้สมเรามัน ขายดีกว่าหน่อไม้มันนี่ผู้เด้จังน้อยนี่
ครับโอ้เป็นราคากว่า
เออ
อ๋อ
ความหมายน่ะบ่จำเป็นก็ว่าอยากขายแต่มันบ่บ่ทนคนดอกเขามาถามซื้อกูมือ
ครับคือตัดทุกมือเลย
มัน ตัดทุกมือเหลือคนบานมันยาวขึ้นบานมันใหญ่แล้วก็ไปเฮ็ดหน่อไม้สม
ครับ
มันสิดีกว่าเขาไปนั่งแล่นขาย
ครับ ก็คือคุณประโยชน์ของหน่อไม้ เอ่อกิมซุงเนี่ยคือหลากหลาย
แม่น
ลำก็สามารถขายได้
แม่น
อ่าใบไม้ก็สามารถเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักขายได้
แม่นเป็นทองคำเลยล่ะ
ครับอ่าหน่อไม้ก็เอาไปขายได้อีก
เออ แม่น
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือไปขายหน่อก็ได้
แม่นลูก
หรือว่าเฮาสิเอาไป ตัดเป็นปักชำ
ได้เบิด
อันนี้ก็คือเฮ็ดขายกันบ่พอ
โอ้ยพุ่นเอเล่อยู่พุ่นพอเฮ็ดไว้
ชำชำขายใส่ถุงดำ
แม่น
อ่ะราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบคือกัน
เออคันมาเอานี่ได้ล่ะคันให้พ่อไปส่งเป็นร้อยพุ่นได้ล่ะ
ก็สิเป็นถุงละร้อย
แม่น
เอ่อสำหรับชำขายเนาะ
แม่น
ถ้าขามารับอยู่นี่ห้าสิบ
แม่น
ราคาพิเศษ วี ไอ พี
แม่น
โอ้ เอ่อหน่อไม้กิมซุงเฮานี่ที่เฮาเฮาขายมานี่ปีที่ผ่านมา รายได้เฮาได้หลายปานใดครับพ่อแอ๊ด
โอ้ยายขายทุกมือได้ล่ะได้ เบิดตั้งแต่มันเริ่ม ออกมานี่เดือนห้านี่
ครับ
มันออกนอกฤดูนี่
ครับ
จนฮอดเดือนหกเดือนเจ็ด
ครับ
ฮอดหน้าฝนนี่แล้วตกหมื่นสี่หมื่นห้าคนได้ใหญ่
โอ้คือเป็นเป็นงวดของหน่อไม้เลยเป็นหน้าหน่อไม้
แม่น แม่น
คือครั้งหนึ่งได้หมื่นสี่หมื่นห้า
แม่น
โอ้ถือว่าได้หลายอยู่
ช่วงมันออกนอกฤดูมันดูออกนอกฤดูมันได้ราคาได้ลูก
ครับ
คันแม่นย้ายแล้วไปขายตลาดได้หลายกว่านั้นอันนี้แล้วขายแค่น้ำลูกน้ำหลานบ้านเฮา บ้านนี้แล้วก็เหลือไว้เฮ็ดหน่อไม้สมแม้เขาก็ร่วมบวกกับหน่อไม้สมน้ำมันล่ะมันก็เป็นได้ได้เงินดี
ครับ อืมก็คือเอาไปแปรรูป
แม่น
ก็ขายตัวนั้นได้เสริมเข้ามา
แม่น
ก็เลยได้ได้หลาย
ครับ
จากที่ หน่อไม้สามสิบกอเนาะสามสิบต้น
แม่น ครับ
ครับ อ๋อก็ถือว่าได้หลายเพราะว่า
อืม
หน่อไม้ประมาณสามสิบกอ
แม่น
อืม
ช่วงนี้มันดีดอกพอมันออกฤดูมีไผก็อยากได้
ครับ ครับ
เกิดนะใหญ่นะบ่ท่านมีแต่เขามาถามสื่อเลย
ครับ
พอให้ตัดเอาโลด
อืม อ่าสำหรับผู้ที่อยากสิ ซื้อหน่อไม้เฮา ก็คือสามารถมาซื้ออยู่สวนพ่อแอดได้เลย
แม่น แม่นมาเอาเลย
อยู่บ้านแวง
พอ แม่น
ตำบลสะคู
ครับ
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
ก็คือมาซื้อหน่อมาซื้ออยู่นี่
ครับ
ซื้อลำก็ขาย
ขาย
ครับ
ซื้อพันธุ์ก็ขาย
พันพันหนอนอมันเนาะ
แม่น
อ่าก็ขาย
แม่นครับ
มารับรับอยู่ ครับแล้วบัดที่นี่ เฮาได้มีการใส่ปุ๋ยอิหยังบ่ครับอยู่ใส่ใส่เงาเงา
โอ้ย สูตรของพ่อนี่กับนี่แหละใบไผ่กับปุ๋ยหมักเลยแหละพอกวดกวดเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้วันเถอะ
ไผ่ ครับ
บ้านพ่อใหญ่ก็น้ำหมักพ่อใหญ่มันหลายเป็นบ่หั่นน่ะเฮ็ดคือเน้นน้ำหมักคำว่าน้ำหมักพอสิบ่เฮ็ดเลย
ครับ ครับ
บ่ใส่อีกต่างหาก
ครับ
มันบ่ได้ใจพอ
ครับ
แล้วก็หนึ่งนอบ่ใหญ่นอบ่หวาน
ครับ
คันคันใส่น้ำหมักนี่ทั้งนอใหญ่ทั้งนอหวาน
อืม
ลูกหลานเอาไปกินนี่ก็ติดใจเลยเพราะมันหวานแหม
ครับ
บ่ได้ต้มเด้เด้ฝานฝานต้มเลยบ่ได้ต้มก่อนมันเถอะปกติเขาต้มก่อนอันนี้บ่ต้มเลยฝานตัดแกงไปเลย
ครับ ครับ เดี๋ยวใส่พ่อแอดพาไปเบิ่งน้ำหมักของเฮาเนาะว่าเฮาใส่น้ำหมักอิหยังแหน่
แม่นเอาแล้วแต่ลูกแล้วพอมีไว้สุแนวอ่ะเดี๋ยว
ครับ ครับเดี๋ยวใส่พ่อแอดพาไปเบิ่ง
เออ
ไอ้พ่อแอดครับบัดที่นี่อันนี้ อันนี้คือพ่อแอดสิพามาเบิ่งน้ำหมักแม่นบ่ครับ
ครับ
น้ำหมักที่ใส่นะในการลดในการลดเงาไอ้ไผ่นี่
แม่นน้ำมักชุดนี้พอพอพอเฮ็ดไว้หมายความว่าเฮาใส่ใส่เหงาไผ่มันจังนอใหญ่
ครับ
นอใหญ่นอหวานนอดำปึดขึ้นเลยวันเถาะ
มันสิให้เฮ็ดให้หวาน
เฮ็ดให้หวานให้ใหญ่
ให้ใหญ่
เออคนได้ติดใจวันผู้ใดเพิ่นได้มาซื้อก็ได้
ครับ อันนี้เป็นถังนี่เป็นหยังครับน้ำหมักอิหยัง
อันนี้ น้ำมักปลาแดก
น้ำหมักปลาแดก
แม่นปลาแดก
เป็น
ปลาปลานิ่นปลานิ่นปลาในของอบต
อ๋อ
ของน้องมันตายเขามาให้เขามาให้พอมัก
ครับ ส่วนผสมมันมีหยังเนี่ยครับพ่อ
กากน้ำตาล
ครับ
กากน้ำตาลครับพอดอเล่งเล่งสารเล่งพอดอ
ครับใช้หลายปานใดครับ
อยู่กับเฮานี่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 กากน้ำตาลยี่สิบยี่สิบลิตรถังนี่
น้ำ ถังยี่สิบลิตรกากน้ำตาลครึ่งถังบ่
แม่น กากน้ำตาลถังถังนั่นนั่นมันยี่สิบสองถังสองถังมันตียี่สิบลิตร
ครับ
กากน้ำตาล
อ๋อ
ถังน้ำตาลกากน้ำตาลถังละสิบลิตร เอามาใส่นี่สองสองถัง
แม่น
อืม
มันเป็นยี่สิบลิตรกากน้ำตาล
ครับ
แล้วก็น้ำเครื่องถัง
อืม
กวนใส่กันไหนมันเข้ากันเลยบานเอาปลามาลง
แล้วก็ปลา แล้วก็ปลา
มักโดนไปเลยครับถังนี้
ปีหนึ่งพอดีนี่
หนึ่งปีใส่ได้เลย
แมนคันคันคันเขาใส่สารเร่งบ่โดนบ่ปานนั่น
ครับ
เครื่องปีก็ใส่ได้
หอมเนาะ
อืมหอมหอมหอมเลยครับเนี่ย
แมนน้ำของแท้เพราะว่ามันมันมันกำลังปลากำลังสิละลายเบิด
ครับ
ทางทางทางนั้นเบิดแล้วโอ้โอโยกันละลายเบิดแล้ว
อืม
ตัวนี้ก็ตัวนี้อันนี้หยวกกล้วยนี่นี่นี่ล่ะที่ที่ที่พ่อมักเล่นกับหยวกกล้วยมันเป็น
โอ้
มันเป็นหนอนน้ำ
ครับ
บัดนี้บัดนี้หนอนมันตาย
ครับ
มันก็เป็น
เป็นปุ๋ย
คือมันดีมันเถอะ
โปรตีน
โปรตีนมันดีมันเถอะเออ
อืมอันนี้ก็มักปีนึงกัน
แม่น
โอ
ขวบ้ปีนี่มีแต่โตหนอนดินี่จังหวะมันก็ตาย
ครับ อืม
แต่ว่าหยวกกล้วยหยวกกล้วยมี
หอม
อืม
หนอน แต่ว่าปลาแดก
ปลาแดกบ่ขึ้นเลย
ปลาแดกว่ามีหนอนว่ะ
อืม
ครับ
อันนี้นี่แหละที่พอเอาผสม
อืม
ทั้งนี้
ผสมน้ำเจ๊จางผสมน้ำไปหด
นี่
ครับ
ก็ไผ่
อืม
ถังนี้กับปลาแดกนี่แหละปลาแดกนี่มันละลายไปเลยถังนี้
อันนี้
ปลาแดกปลาตายไปเลยละลายไปเลยเหลือแต่ถังนี้บนละลายเบิด
โอ้ละลาย คือมันหมักโดนมันก็เลยย่อยสลาย
แมน
โอ้เฮ็ดไว้ได้หลายถังเนาะ
สาม
ได้สามถังบักไงปลามันสามกระสอบเนาะหากระสอบแม่มาให้แม่ลูกลูกปลามันตายแม่ลูกพี่กายแม่นี่
อันนี้ยังครับเนี่ย
ปลาแดกคือกันนี่มันมันละลายไปเลยแม่
ครับ
มันเป็นน้ำไปเลย
อันนี้เฮาเฮาได้เจอจางบ่เวลาเฮาไปลด
โอ้ยเจ๊จางออกบัก
เฮา
หลายเลยแหละครับไปใส่โบเจ๊จางตายเบิดต้นใหม่
เฮาต้องผสมกับน้ำเนาะ
แม่น
คือเอาผสมกับน้ำแล้วก็ราดเลย
แม่นกูไผ่ได้ล่ะครับไปใส่ต้นแนวอื่นก็ต้องผสมเจือจางออกกูนี่
ครับ ครับ
กูไผ่มันหักหลายเฮาต้องผสมแนวน้ำหนักพอมันหลายมันพอก็เลยเจือจางสิหลายๆเลย
อืม
กระเทลงไป
ครับ
มันก็เลยเห็นว่ามันมืดขึ้นเลย
ครับ
นอมันนั่นพอ
อืม
นี่ตัวตัวบังคับตัวบังคับนอมันมันออกเร็วทั้งทั้งทั้งนอใหญ่
ครับ อันนี้ก็คือเป็นน้ำหมักในการอ่า
แมนน้ำมักปลาแดก
ใส่ อ่าไผ่
แมน
กิมซุงเฮา
แต่แต่แต่ผู้ใดบ่บ่ได้จำกัดได้ล่ะผู้ใดเพิ่นบ่มีปลาแดกกันหยวกกล้วยนี่แหละลูก
ครับ
คือเฮาบ่ได้จะเน้นกับปลาแดกปานใดดอกเพิ่นอันนี้ลูกน้องมันเอามาให้พอเลยพอใหญ่เลยมีปลาแดก
ครับ ครับผม
ก็เลยเว้าปลาแดกให้ฟังเลย
ครับ
แต่ว่าธรรมดาบ่มีปลาแดกบ่มีปลาแดกก็หยวกกล้วยนี่แหละเพราะว่าอยู่นี่มันมีสวนสวนกล้วยวันป่ากล้วยวันเถาะ
ครับ
พอใหญ่สิมักไว้ตลอดเลยวันเถาะ
ครับ
มันสนุกหดสนุกเอาไป
อืมอันนี้
ผสมน้ำหดต้นไม้
ก็เป็นชีวภาพอย่างดีเลย
แม่นคัน
เฮ็ดให้หน่อออกหลายหน่อหวาน
แม่นคันบ่มีหมู่นี่พ่อพ่อบ่เฮ็ดเด้
ครับครับ
พ่อบ่เอาเลยมันเถาะมันขี้คร้านเฮ็ดคันมันขึ้นมามันก็บ่งาม
ครับผม
คันมีหมู่นี่ว่าแต่เอาใส่นี่งามปิดเลยต้นไม้
ครับอันนี้ครับนี่ก็เป็นน้ำหมักในการใส่ไผ่กิมซุง
แม่น แม่นพ่อก็เลยมั่นใจกันเถาะ
ครับผมช่องทางการติดต่อพ่อแอดนี่สามารถติดต่อได้ช่องทางใดเนี่ยครับพ่อแอด
ทาง มามาดารักแฟมแฟมิลี่
เป็นเป็นเฟซบ่ครับ
ครับ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กครับ
อ๋อคือพิมพ์ภาษาไทยเลยมาดารับแฟมิลี่
ครับ ครับ
อ๋อก็คือสามารถติดติดตามช่องทางนั้นได้
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรก็คือเดี๋ยว อ่าให้ฝากไว้ท้ายคลิปก็ได้เนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวทัดไทยบ้านที่ฝากไว้ท้ายคลิปเนาะ
ครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแอดนะครับที่มาให้ความรู้ในการปลูกอ่าไผ่กิมซุง
ครับ
นะครับเพื่อเป็น ทางเลือกให้เกษตรกรผู้ที่สนใจอยากสิปลูก
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็สามารถโทรมาสอบถาม
ครับ
เป็นแนวทาง หาความรู้กับพ่อแอดได้
ครับ
นะครับก็คือสอบถามเพิ่มเติมนะครับตามเบอร์โทรที่สิทิมไว้ท้ายคลิป
ครับ
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแอดหลายๆครับสวัสดีครับผม
สาธุสาธุให้ลูกเจริญเมื่อสุขูทุกคน สาธุ